สแกนหน้า ก็ให้แบบขยับหน้าเล็กน้อย ขยับปากเล็กน้อย
เงยคางงี้เงยคางสิ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเงยคางเงี้ย
ขยับปากไงขยับปากไง
อย่างเงี้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อุ้ยปากแกมันน้อยอ่ะมันขยับไม่ได้
หลับตา อะไรเงี้ย เออเขาให้แบบว่าทำตาม
ถ้าทรงผมมันไม่ตรงบัตรประชาชนต้องทำยังไงต้องไปไหม
หน้าจอ
ต้องไป
ไปถ่ายบัตรใหม่
ไม่ใช่ต้องไปอันดับแรกต้องทำยังไงไปตัดผม
ฮะ ประชาชน ไม่ใช่ให้ไปถ่ายบัตรใหม่ให้มันตรงก็อันเก่ามันเป็นอันเก่ามันเป็นสั้นใช่ไหม
โอ้ครับ เออ
อันเก่ามันเป็นสั้น
เออ
แต่ว่าตอนเนี้ยเราผมยาวใช่ไหมแทนที่เราจะไปตัดผมไม่มันเสียเวลาจองคิวไงเราไปถ่ายบัตรใหม่เลยให้มันตรงกับผมเราตอนนี้
เออ
อ๋อไม่ได้เหรอ
<laughs>
โมเมนต์เอาแล้วแกทำไงอะถ้าเป็นแกเอา
บ่เอาแม่มันแล้วมันสิยากปานนั้น
เป็นคนเถื่อนยอมเป็นคนเถื่อนเลยเหรอ
บ่เอา
อ๋อเดี๋ยวแกเป็นคนเถื่อนเลยนะ แกไม่มีบัตรอะ
ไม่ฉันไม่ซีเรียส
เมแค่แก ไปถ่ายใหม่เลยให้มันตรงกับผมเรา จบ
ฉันไม่คาดหวังเลยเงินนะฉันอยากให้ประเทศชาติพัฒนากว่านี้อะ
อย่ามาลาเวนเดอร์อย่ามาโลกสวยค่ะ
เอาจริงจังอีหลีอนาคต คิดเบิ่งว่าอนาคตลูกหลานเฮาเติบโตขึ้นมาสิอยู่จั่งใด
ที่นี่ที่ไหน
ฮะ
เดี๋ยวเธอต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยที่ไหน
เนี่ยขนาดยุคเรายังลำบากขนาดนี้
ที่นี่มันไทยแลนด์ แกมาลาเวนเดอร์ไม่ได้แกต้องอยู่กับความเป็นจริงเนาะ
อืม
ที่อีกไม่นานปี2 ปีที่เงินมันจะเฟ้อหนักกว่าเดิมค่ะหมายความว่า
เออ แปลความหมายว่าเงินเฟ้อสิ
เงินเฟ้อก็เหมือนประมาณว่า ข้าวของมันแพงขึ้นอย่างเงี้ยสมมุติว่า มีเงิน1,000อ่ะ
ลูกค้าหรือเปล่า
เสมือนว่าเรามีเงินแค่500 บาทเพราะว่าอย่างข้าวก็อาจจะเป็นกล่องละ70-80เงี้ยแกเข้าใจไหมแต่ค่าเงินเรามันเท่าเดิมเงินเดือนอะไรทุกอย่างเท่าเดิมแต่ข้าวของน้ำมัน ข้าวกล่องอะไรแพงขึ้นเขาเรียกว่าเงินเฟ้อฟิวว่ารูโต
ฝากอะไรถึงเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องบ้านเราที่จะปรับตัวยังไงกับ สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนี้
เอาไปขายไง
<laughs> เอาที่
ไม่เอาผลิตผลที่เราทำได้นะ
เดี๋ยวนึกว่าเอาที่ไปขาย
ไปขาย ไม่ใช่เอาที่ไปขาย
<laughs> ความคิด เอาใหม่เอาชัด
ขายไง
ๆขายอะไร
ผลิตผลไง ปลูกข้าวก็ขายข้าวไง
<laughs>
ปลูกข้าวโพดก็ขายข้าวโพด
ต้องปรับตัวจังไหนบอกพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง
ปรับตัวยังไงหรอ ทุกวันนี้ก็ไม่รู้จะปรับยังไงแล้วนะปรับจน
เศรษฐกิจพอเพียงนะ
หมุนจนพังหมดแล้วนะถ้าเป็นพวกมอเตอร์อะ
นะ คือ
พอเพียงไม่รู้จะพอ
เพียงพอ
<laughs> ไม่รู้จะประหยัดยังไงแล้วนะ
เออเพียงพอ
กินก็กินของบ้านเรา
เออ
จะประหยัดจังไงอีก คือสิพอเพียงสำใด
เออ
พอสิพอใจ งงบางที พูดเล่นพูดเล่น
ไม่หรอก ไม่หรอก
มีอะไรแล้วก็กินเก็บขายนั่นนะคะคล้ายๆไปโหลด เร็ว
ขายอะไรขายอะไร
ฮะ
ขายอะไร
ขายผลิตผล
เออ
ใครจะไปขายที
เออ
ว่า
นั่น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 
ใครจะไปคิดไปนะ
แกก็หนอ
เจอกันใหม่จ้ะเรื่องราชานี
บุยบุย
บุย